ครับคุยลุยเดี่ยวนะครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นเทปพิเศษเทปหนึ่งของ คุยลุยเดี่ยวครับ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ สำหรับตัวผมเองนะครับได้มีโอกาสไปร่วมงานเสวนาของสำนักบัณฑิตอาสาสมัคร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับไปในฐานะอดีตบัณฑิตอาสาสมัครรุ่นที่ ยี่สิบหก ครับ ที่บอกว่าเป็นเกียรตินะครับ ก็เพราะว่ามีโอกาสได้ร่วมวงเสวนาร่วมเวทีเสวนาเดียวกันกับ คนที่ได้ถือว่าเป็นปราชญ์แห่งสยามนะครับ ถือว่าใครก็มีความรู้สึกว่า อยากจะได้พบปะใกล้ชิดกับ แขกผู้มีเกียรติท่านนี้นะครับ ท่านอาจารย์สุรักษ์ศิวลักษณ์หรือคุณสอศิวลักษณ์ครับ และก็มีถึงรองศาสตราจารย์พุทธสายันนะครับ ที่เชี่ยวชาญเรื่องโบราณคดีศึกษา และก็ทำงานเรื่องของงานมนุษยวิทยาครับ เราไปดูกันที่ครับบรรยากาศในการพูดคุยในเรื่องของชนบทกับการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ
เพลงนั้นครูบาอาจารย์ก็จะสอนเลยนะครับ คนที่จะเรียนเรื่องเพลงก็จะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตัวเคารพนับถือครูบาอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกระบวนการทั้งหมดนะครับ ของชีวิตคนซึ่ง ผูกอยู่กับธรรมชาติผูกอยู่กับชุมชนเคารพธรรมชาติเคารพปู่ย่าตายายเคารพพระเคารพ เจ้าเจ้าในที่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าเจ้าไม่ไม่ใช่เจ้าในวังนะครับเจ้าในที่คือเจ้าผี มันเป็นชุมชนพิเศษนะครับ และที่น่าสนใจนะครับ ชุมชนอย่างนี้แม้เวลานี้เนี่ย ที่เราถูก กระทบกระเทือนสั่นคลอนมาตั้งแต่เรานับถืออเมริกัน นะนี่เราลืมไปนะครับอเมริกันเข้ามามีอิทธิพลในเมืองไทยตั้งแต่สองสี่เก้าศูนย์เป็นต้นมา เพราะฉะนั้นคนแต่ก่อนนั้นมีความภูมิพอใจในอยู่ชนบท มีความภูมิพอใจในชีวิตวิถีของของตัวเอง เพิ่งรัชกาลที่ห้านี่เองนะครับคนเริ่มถูกล้างสมองให้เห็นว่าชนบทด้อยกว่าเมือง รัชกาลที่ห้านี่เองนะครับ ชี้ง่ายๆเลยนะครับสมเด็จพระธีรยานมุนี วัดจักรวรรดิองค์แรกผมชอบกับท่าน นะท่านเป็นคนปักธงชัยนี่เองครับ ท่านอยากจะมาเรียนกรุงเทพตอนนั้นเริ่มมีความความเชื่อแล้วท่านนี่ท่านนี่สมัยปลายรัชกาลที่ห้าแล้วนะครับ คนปักธงชัยก็ยังบอกไปทำไมกรุงเทพ กรุงเทพมันยุงกัด นะครับ บ้านเราไม่มียุง น้ำกรุงเทพมันไม่สะอาดจะเป็นอหิวาเป็นโรคหาตาย ชาวบ้านเขาเคยถืออย่างนี้เลยนะครับว่าบ้านเขานี่มันดีกว่าในเมือง เพราะเมืองเป็นศูนย์อำนาจเป็นที่มลพิษ ท่านพุทธทาสมาหลังจาก สมเด็จที มาจากชัยยาก็เหมือนกันเริ่มตอนนั้นเริ่มรู้สึกแล้วกรุงเทพวิเศษกว่าบ้านนอกแต่อาจารย์พุทธทาสมาอยู่วัดปทุมคงคาเนี่ย เจ็ดสิบปีมานี่เองครับ ท่านเห็นเลยว่ากรุงเทพเลวร้ายกว่าชัยยา ท่านกลับไปชัยยาครับ ที่ไปตั้งสวนโมกขพลารามขึ้นเนี่ย เห็นไหมคือคน ที่เขา ดวงตาเห็นธรรมก็เห็นในความเลวร้ายของกรุงเทพกรุงเทพมันมีอย่างเดียวครับสอนให้คนเป็นขุนนาง พระมาเรียนในกรุงเทพก็ต้องการเป็นขุนนางพระต้องการเป็นเจ้าคุณต้องการเป็นสมเด็จไม่ได้ต้องการ เข้าหาศีลสมาธิปัญญา มิฉะนั้นพระก็สึกออกมาเป็นคนหลวงคนพระกัน แต่พระท่านต้องเห็นเลยความเลวร้ายกรุงเทพเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นผมว่า พวกมูลนิธิบูรณะชนบทหรือพวกอาปิประสานเนี่ยถ้าเข้าใจเนื้อหาสาระของชนบทแล้วเนี่ย ผมว่า เราจะ เรียนจากชาวบ้านได้มาก เรียนชาวบ้านได้มากเมื่อเรียนจากเขาได้มากเท่าไหร่เนี่ยเราจะเติบโตได้มากและเราจะผนึกกำลังกันเพื่อสร้าง ความเข้มแข็ง และผมพูดคำจะไม่
ที่จำเป็นสำหรับนักพัฒนาชนบทเนี่ยคือเรื่องวัฒนธรรม โดยเฉพาะวัฒนธรรมของการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน เป็นชุมชน นะครับ วันนี้เมืองมันแทรกเข้าไปทุกหนทุกแห่งเนี่ยจะทำให้เขารู้ได้ไงว่า เขาจะเผชิญกับความเป็นเมืองได้ยังไงคืออยู่ร่วมกับความเป็นเมืองแต่ว่ารักษาความเป็นชนบทของเขาอยู่ได้ เขามีที่อยู่เขามีที่กินเขามีที่ทำมาหากินเขามีที่พื้นที่กลางของส่วนรวมที่จะอยู่ร่วมกันนะ วันนี้ปัญหาสำคัญทั้งชนบทและเมืองก็คือว่าคนขาดภูมิปัญญาที่จะอยู่ร่วมกันคน ขาดภูมิปัญญาที่จะทำอะไรเพื่อส่วนรวม ที่เขาเรียกเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวมันรุนแรงมากนะรุนแรงมาก วันนี้ทุกคนมี เขาเรียก individual objective คือคือของส่วนตัวทุกคนมีกล้องทุกคนมีโทรศัพท์ทุกคนมีสมัยก่อนโทรศัพท์เนี่ยหนึ่งออฟฟิศมีเครื่องเดียว นะ บ้านที่มีนะมีเครื่องเดียวโทรทัศน์มีเครื่องเดียววิทยุมีเครื่องเดียวอะไรมีหนึ่งเท่านั้นแล้วทุกคนใช้ร่วมกัน และยิ่งในชุมชนสมัยก่อนในชุมชนบทเนี่ยมีบ่อน้ำร่วมกันมีศาลา ร่วมกันมีอะไรหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะแล้ว อะไรดีๆไปอยู่ที่วัดทุกคนไปใช้ร่วมกันที่วัดไปใช้ร่วมกันที่มัสยิดทุกคนไปใช้ร่วมกันที่โบสถ์แต่วันนี้ ส่วนตัวแม้แต่ในบ้านมีห้าคนก็มีห้าห้าหน่วย ใช่ไหม อิทธิพลของอุตสาหกรรมอิทธิพลของบริโภคนิยมอิทธิพลของ เมืองทั้งหลายที่เข้าไปถามว่าชนบทตอนนี้เหลืออะไร เหลืออดีตที่ต้องไปทบทวน นะครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ
นะครับ ฟังอาจารย์สอนแล้วอาจารย์สายันนะครับก็มาประมวลกับงานที่ตัวเองทำ ผมจะทำงานกับคนที่ ถูกกระแสเปลี่ยนแปลงนะครับพร้อมๆกับกระแสเดิมของวัฒนธรรมนะ กระแทกจนทำให้เขา อยู่บ้านไม่ได้ นะครับอยู่ชุมชนไม่ได้ เป็นเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงที่เราเพิ่งพบคำตอบนะครับมันอาจจะเป็นเชิงวัฒนธรรม เราพบว่าคนในที่สาธารณะหรือคนเร่ร่อนที่สนามหลวงเนี่ย จำนวนหนึ่งนะครับถูกถูกผลักออกมาจากชุมชนถูกผลักออกมาจากบ้านเนี่ย อันเนื่องมาจากวัฒนธรรมพื้นถิ่นนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสาน ในเรื่องของปอบนะฮะ มีคนเร่ร่อนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถูกข้อหาปอบ เพื่อผลักออกมาจากชุมชน ถามว่าทำไมถูกข้อหาปอบ จากการแวดล้อมคือกินของสดเข้า เกิดโรคระบาดในชุมชนในบ้านเขานะครับเขาบอกเขารู้สึกตังหงิดตังหงิดอย่างนั้นเขาต้องกินไก่สดๆแล้วเขามีแรง นะครับก็ถูกผลักออกมา กลับไม่ได้คือคำตอบเหล่านี้เราไม่ได้หาเจอภายในวันสองวันหรือปีสองปีจากการทำงานนะบางรายคุยมาห้าปีคุยมาสิบปีถึงจะยอมรับว่าที่ออกมาเพราะอะไร ยิ่งกว่านั้นครับ สอดคล้องกับหลายๆเรื่องที่อาจารย์ท่านอาจารย์ทั้งสองพูดนะครับคือหลวงในคนที่อยู่นานที่สุดที่เราเคยเจอและคุยเนี่ยคือสี่สิบปี นะครับตกค้างมาตั้งแต่รุ่นสิบสี่ตุลาหนึ่งหกนะเล่าบรรยากาศได้เป็นฉากๆว่าตัวเองอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วทำไมไม่กลับบ้าน คือเราพบว่ามันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองเนี่ยแล้วมีการพาคนจากชนบทเข้ามาหรือคนจากชนบทได้ยินข่าวสารแล้วเข้ามาร่วม กิจกรรมบางกิจกรรมในเมืองโดยเฉพาะที่สนามหลวงราชดำเนินหนึ่งหกหนึ่งเก้าสามห้า ห้าสอง ห้าสามมีคนตกค้างอยู่ในพื้นที่ตลอดนะครับกระทั่งล่าสุดที่มีคนมานอนอยู่ที่สนามหลวง แล้วก็อยู่อยู่ก็ทิ้งกันไปนะครับก็ยังมีคนตกค้างอยู่ คือเหล่านี้เราพบว่ามันมันมีมันมีกระแสบางกระแสที่ที่ดึงเขาออกมา กับบางบางปัจจัยที่ผลักเขาออกมาจากชุมชนเหมือนกัน นะฮะคือความเข้มแข็งในเชิงวัฒนธรรมในบางครั้งผมว่า ก็ก็เป็นอุปสรรคต่อต่อการทำให้คนอยู่ได้ ในชุมชน แต่ต้องวิ่งออกมา หาที่ยืนที่อยู่ความความเขาเรียกว่าความเป็นชนบทของของคนเมืองในวันนี้ ผมว่ามันเป็นกระแสที่แปลกๆคือคนเมืองกลับไปอยู่ในชนบทแล้วพยายามจะเอาวัฒนธรรมข้ามถิ่นข้ามภาคไปไปแฝงตัวอยู่ใน ที่ดินที่ตัวเองซื้อในชนบทแล้วกลับไปอยู่ นะครับเราเราไปพบบ้านทรงไทยในในจังหวัดภาคใต้ที่เป็นทรงไทยภาคเหนือด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคือมีการเอาวัฒนธรรมการกินเข้าไปเปลี่ยนแปลงเขาในในหลายอย่างคือ มันผมว่ามันปันปัน ผสมปนเปมั่วไปหมดนะนะอันในความคนเป็นเมืองแล้วบอกมันเป็นอย่างนี้ เมืองหรือเขาเรียกมีมีชนบทในจินตนาการของคนเมือง ที่เข้าไปอยู่ในชนบทแล้วพยายามไปสร้างชนบทใหม่ นะครับสิ่งที่เราเจอคือมันมีการสร้างชนบทใหม่ ทั้งกลางเมืองเองทั้งในชนบทเองมันมีการเอา เอาของแปลกปลอมจากที่หนึ่งไปใส่อีกที่หนึ่งแล้วบอกว่ามันเหมาะที่จะอยู่ที่นั่น นะครับถ้าเกิดใครที่เป็นนักเดินทางนักท่องเที่ยวเราจะพบว่าแม่ฮ่องสอนที่อำเภอปายเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมในชนบทและถูกขนานนามว่านั่นมันคือความต้องการของคนในเมืองที่อยากจะให้มีในชนบทนะในในภาษาไทยที่ใช้ในวันนี้นะครับชนบทก็คือบ้านนอกอะในความเข้าใจของคนทุกคนนะครับสำหรับคนไทยมันมีบ้านนอกกับเมือง เพราะฉะนั้นบ้านนอกมันยังมีอยู่กรุงเทพก็ยังมีบ้านนอกเพราะบ้านบ้านผมคนกรุงเทพผมคนกรุงเทพแต่กำเนิดนะผมก็อยู่บ้านนอกผมอยู่คลองสามวาหนองจอก หน้าบ้านผมเขาก็ยังทำนากันอยู่รถยังเข้าออกเป็นเวลานะครึ่งชั่วโมงมาคัน มันไม่เหมือนกับคนกรุงเทพที่อื่นเพราะฉะนั้นเวลาเราฉายภาพความเป็นเมืองปุ๊บเราจะมองถึงแต่ความเจริญพูดถึงกรุงเทพคนนึกถึงแต่สีลมคนนึกถึงแต่สนามหลวงคนไม่ค่อยนึกถึงทวีวัฒนาเราที่ต้องนั่งนั่งเรือนั่งเรือเข้าไปคนยังไม่นึกถึงหนองจอกลาดกระบังคลองสามวาที่ ชาวมุสลิมอยู่กันเต็มไปหมดแล้วยังมีผืนนาเต็มไปหมดเหล่านี้ก็เป็นชนบทของเมืองนะครับเพราะฉะนั้นชนบทมันยังมีอยู่ในทุกที่นะครับแล้วแต่ว่าความเป็นเมืองถ้าเกิดเราดูแต่ตัวแทนของความเป็นเมืองคือความเจริญเนี่ย มันขยายไปเรื่อยๆแหละครับนะครับแล้วมันก็จะไม่มีที่สิ้นสุดตราบใดที่ยังมีคนและคนยังแข่งแย่งคนยังต้องการความเป็นเจ้าของต้องการเป็นเจ้าของ ของชิ้นเดียวแล้วต้องการของเป็นส่วนตัวอย่างนี้ครับเรามองว่างานงานพัฒนา ขออนุญาตใช้คำนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับมันยังคิดคำที่มัน เข้ามาแทนที่มันไม่ได้นะครับ คือหลายๆคนเข้าไปนะฮะ เข้าไปเรียนรู้หรือเปล่านะอาจจะเรียนรู้ครับแต่เรียนรู้แบบไม่ยอมรับความเป็นชนบท เมื่อเรียนรู้แบบไม่ยอมรับมันก็ปรับตัว เข้าไปหาเขาไม่ได้ ก็จะปรับชนบทเข้ามาหาเรา นะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือผมผมใช้คำสามคำเรียนรู้ยอมรับปรับตัว คือเราเรียนรู้ชนบท เราต้องยอมรับในบริบทความเป็นเขานะถ้าเกิดคุณเข้าไปทำ แล้วคุณก็ปรับตัวให้เขาได้กับเขา พวกเราอะครับอาจารย์สองท่านบอกมาในทิศทางเดียวกันคืออย่างบัณฑิตอาสาสมัครบอเข้าไปในชุมชน คุณเข้าไปแค่เรียนรู้อะครับ นะครับ แล้วคุณก็เข้าไปยอมรับในความเป็นชนบทของเขา สุดท้ายคุณปรับตัว อยู่ในนั้นได้หรือเปล่า นะ บอ
ก็มุมมองแนวคิดนะครับกับของผมเองกับอาจารย์สศิวลักษณ์และก็อาจารย์สายันนะครับ ก็พูดถึงเรื่องชนบทครับแต่ก็ไม่วายนะครับเรายังเอาเรื่องของผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะเอาเรื่องของสนามหลวงคลองหลอดเข้ามาเล่าให้คนที่เป็นบัณฑิตอาสาสมัครของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ฟังครับจะได้เห็นจุดเชื่อมโยงครับว่าความล่มสลายหรือความแข็งแรงของชนบทนั้นไม่ได้เป็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นการล่มสลายไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งของชนบททั้งคู่ครับส่งผลกระทบซึ่งกันและกันและที่สำคัญครับ งานชนบทต้องเป็นงานที่ลงไปเรียนรู้ศึกษาตัวเองครับ ไม่ใช่ไปศึกษาหรือไปเปลี่ยนแปลงคนในชนบท คุยเดี่ยวก็จะนำเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับ กลับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกครับ เทปนี้ถือว่าเป็นเทปแห่งความสุขครับ เป็นเทปของการที่ได้ร่วมพบปะกับคนที่ถือว่าเป็นเมธีแห่งสยาม เป็นปราชญ์แห่งสยามคนหนึ่ง เราจะพบกันใหม่ครับกับคุยลุยเดี่ยวครับ สวัสดีครับ